สวัสดีครับ พ้อกันอีกคือเก่านะครับ ผมกับวัยรุ่นเกษตรนะครับ มื้อนี้จะมาให้ข้อคิดนะครับ ผมของมันเกษตรกรนะครับ ที่เกิดมันด่างนะครับ ใบหงิกใบงอนะครับ คือผมใส่ตัวนี้นะครับ โคโตซานมิกนะครับ ตัวนี้ซอยได้นะครับ แต่ว่ามันก็บ่ได้หายขาดนะครับ ซอยให้มันเซาใบหงิกใบงอนะครับ ให้มันพือออกคือใบมันปกตินะครับ แต่มันบ่ได้หายขาดนะครับ เพื่อกำจัดพวกเชื้อราแบคทีเรียนะครับ ของไวรัสมันนะครับ คือเขาว่าแมงหวี่ขาวนะครับ คืออยู่แปลงของผมนี่ก็มีคือกันนะครับ แต่ว่าหากบ่ได้เกิดมาแล้วก็หงิกเลยนะครับ คือมันแพร่มาจากข้างไร่นะครับ มันเป็นแบบว่าแมงหวี่ขาวนะครับ ที่มันบินมาจับ แล้วก็มาดูดพวกน้ำเลี้ยงของใบมันสำปะหลังเฮานะครับ แล้วก็เฮ็ดให้มันเกิดใบหงิกใบงอนะครับ ผมก็เลยใส่ตัวนี้นะครับ โคโตซานมิกนี่แหละครับ คือสั่งมาใส่มาฉีดเบิ่งก็ว่ามันดีขึ้นนะครับ เพราะว่าใบมันก็เริ่มหายแน่นะครับ แล้วก็ผมสิใส่ควบคู่กับปุ๋ยเกล็ดนะครับ ปุ๋ยเกล็ดของซาลิเฟตตัวนี้นะครับ คือ 13 0 46 นะครับ ผมจะบ่ใส่ปุ๋ยเกล็ดประเภท 0060 นะครับ คือมันช่วงนี้นะครับ คือมันเดือนกว่านะครับ คือผมจะบ่ทันใส่โดนๆนะครับ หลังจากมัน 4 เดือนนะครับ ผมจั่งสิใส่พวกปุ๋ยเกล็ด 0060 มาครับ เดี๋ยวสิฉีดให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ ไอ้ซุมใบหงิกใบงอนะครับ อันนี้ผมฉีดสองรอบแล้วนะครับ อันนี้คือบ่ได้เป็นมาจากท่อนพันธุ์นะครับ มันเพิ่งแบบว่ามันมาจั่งใดล่ะนะครับ นี่ เพราะว่ามันเพิ่งจะมาเป็นนะครับ นี่คือใบปกติของมันนะครับ คือไอ้ตัวนำพาหะ คือไอ้แมงหวี่ขาวนะครับ คือฉีดใส่คักๆเลยนะครับ ฉีดใส่ว่ามันสิเปียก ฉีดใส่แล้วก็ฉีดใส่โคนเหง้านะครับ ฉีดใส่แบบนี้เลยนะครับ ฉีดปกตินะครับ คือฉีดฮอร์โมนปกตินะครับ เพราะว่าผมผสมซาลิเฟตนะครับ 13 0 46 นะครับ เพื่อซอยการเจริญเติบโตนี่นะครับ คือซุมนี้นะครับ ใบหงิกใบงอนะครับ ก็ ผมคิดว่าดีขึ้นนะครับนี่คือปกติใบเพิ่นจะหงิกกว่านี้นะครับคืออันนี้ผมฉีดได้2รอบแล้วนะครับคือใบเพิ่นก็ คือสีกลางๆขึ้นนะครับแต่ว่าให้หายคือให้มันมาเป็นใบแบบนี้เลยมันก็ ผมว่ามันก็บ่น่าจะหายมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สีแบบนี้แล้วก็สีใส่โคนเหงานะครับนี่ ก็ฉีดฮอร์โมนปกติเฮานะครับอันนี้มันผมก็ นี่นะครับนี่ นำพาหะมานะครับนี่ฉีดแบบนี้เลยเพื่อว่า บ่ให้มัน ลามไปอีกนะครับคือผมฉีดไว้นะครับนี่คือจังนี่ ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับนี่ฉีด2รอบนะครับ เพื่อให้ใบมันพื้นนะครับการสังเคราะห์แสงก็สิดีขึ้นดีกว่ามันจะงีงอๆนะครับ ก็ฉีดใส่โคนเงาแบบนี้นะครับ ครับปกติครับอันนี้มันเดือนกว่านะครับนี่มันเดือนแค่ บ่พอ10มื้อนะครับ ก็ถือว่างามนะครับซ้ำเนี่ย ลงพื้นขี้ไก่ไร่ละ50กระสอบนะครับแปลงเนี่ย ปกตินะครับ ซุมต้นน้อยๆเนี่ยนะครับมันก็มีแต่มันซ่อมนะครับเพราะว่าลำมันปีนี้มันก็บ่ค่อยสมบูรณ์นะครับนี่ก็ ถ่ายเบิ่งเบิดนะครับ บ่มีปิดนะครับ ปกตินะครับฉีดฮอร์โมนปกตินะครับผมเพื่อบ่ให้มันขยาย ไอ้ ถ้ามีอยู่ระดับเอวนะครับ บางหม่องนี่เพียงข้อก็มีนะครับเพราะว่า แปลงเดียวกันอยู่แต่ว่ามันหัก นี่นะครับนี่ ผมว่ามันดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เลยอยากแนะนำเบิ่งนะครับ บางคนเนี่ยเป็นหลายกว่านี้นะครับเป็นแถบเบิดสวนเลยนะครับ นี่นะครับ การสังเคราะห์แสงผมว่ามันก็สิดีขึ้นนะครับก็ หัวก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าปกติคันใบหงิกใบงอแบบนี้นะครับคือเขาว่ามัน บางทีมันก็จะบ่ค่อยเป็นหัวนะครับเป็นกะ อลอดแอแหล่บ่สมบูรณ์คือซุมนี้นะครับ นี่นะครับนี่ผมว่ามันดีขึ้นอยู่ ก็เลยอยากแนะนำนะครับ ผลิตภัณฑ์นั่นแหละครับ ที่ผมทายซุมนี้ก็มันซ่อมนะครับนี่ บ่ปานใดนะครับ นี่คือมันซ่อมคือมันห่างแห้งนะครับก็เลยซ่อม นี่นะครับนี่ อยู่ระดับเอวนะครับนี่ ซุมนี้นะครับนี่มันก็บ่ค่อยหลายนะครับนี่ผมว่ามันดีขึ้นอยู่นี่ สีลักษณะนี้เลยนะครับ คือซุมซาลิเฟตนะครับ13 0 46เนี่ยก็ซอยข้างหน้าก็ซอยการเจริญเติบโตนะครับ0 46นี่ก็ซอย เร่งหัวนะครับให้เป็นหัวไวนะครับ ฉีดฮอร์โมนปกตินะครับ แปลงเดียวกันนะครับบางหม่องเพียงข้อก็มีเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นี่นะครับแบบนี้ล่ะ หม่องนี้น้ำขังครับ มันบ่ค่อยงามดอก หม่องมันขัง นี่นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะ ผมว่าดีขึ้นนะครับ เกษตรกรที่แบบว่าบางคนเนี่ยเป็นเบิดไฮ่เลยนะครับ แต่ว่ามันก็ คันแม่นเอาท่อนพันธุ์ก็บางคนเขาก็ไปซื้อมานะครับ บ่แม่นว่าของเพิ่นตัดเอาแต่อยู่ไฮ่เจ้าของนะครับ บางคนก็ไปซื้อก็ได้แต่ลำมาก็บ่ฮู้นะครับ เวลามาปลูกหั้นใบหงิกใบงอเบิดเลยนะครับ นี่เป็นไดครับนี่ เริ่มแล้วครับนี่ เพียงเอิกแล้ว ครับ ปกตินะครับ ผมหัวแต่ฉีดสองรอบนี่เป็นไดครับนี่ จะเพียงบ่าผมเลยเนี่ย บางหม่องนะครับนี่ นี่เป็นไดครับนี่ ดีขึ้นนะครับ ก็สั่งมาลองใส่เบิ่งนะครับ ก็ปกติครับนี่ ผมว่าโอเคนะครับ ก็ฉีดไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ฉีดไปเพื่อบ่ให้มันขยายไปอีกนะครับ เพราะว่ามันจะลำบาก เวลาเอาท่อนพันธุ์นะครับ ท่อนพันธุ์เวลานั้นใบมันบ่มี บางทีก็บ่ได้สังเกตว่าต้นนั้นมันด่างหรือบ่ด่าง ใบหงิกใบงอนะครับ เวลาเราปลูกอีกอะ ก็สิเจอปัญหานี้อีกคือเก่านะครับ เพราะว่ามันอยู่นำท่อนพันธุ์ของมันนะครับ ก็ให้เลือกดีๆนะครับ คือซุมนี้นะครับนี่ มันบ่ได้เป็นแต่ท่อนพันธุ์นะครับ คือมันลามมานะครับ มันลามมาขยายมา เพราะปกติผมจะถอนถิ่มนะครับ คันต้นใดที่มันเป็นแล้วผมจะเก็บถิ่มใส่กระสอบนะครับ แต่อันนี้มันมานะครับ เพราะว่าข้างไฮ่ของเพิ่นมันก็เป็นหลายเนาะ เพราะว่ามันก็ลามมาเรื่อยๆนั่นแหละซุมนี้ เพราะมันมีโตมัน อันนี้ผมฉีดคือยังรู้สึกว่า ผมสั่นเบิ่งมันจะบ่มีนะครับ ก็ผมว่ามันก็โอเคอยู่ เพราะซุมอื่นก็คือจั่งบ่ค่อยลามแล้วจั่งซี้นะครับ คือจั่งมันจะหยุดแล้วจั่งซี้นะ ก็แนะนำเบิ่งครับ มาใส่ลองเบิ่ง ผู้ใดที่ถืกปัญหาแบบนี้นะครับ งามครับ งามมัน ตั้งเป้าไว้ไร่ละ 8 ตันนะครับ ฉีดฮอร์โมนยามเช้าๆ บ่เกิน 9 โมงเช้านะครับ คือฉีด ผมจะฉีดไปทีละสี่แถวนะครับ เพราะว่าผมใส่ถังแบตเตอรี่นะครับ 20 ลิตรนะครับ 7 มื้อฉีดเทื่อหนึ่งนะครับ ไปเรื่อยๆ ผมจะฉีด ผมจะใส่ 13-0-46 นี่คือผมจะฉีดอยู่ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนไปใส่ 00-60 นะครับ ปุ๋ยเกล็ดคือกันเนี่ยครับ ซาลิเฟตนี่แหละ ผมจะเปลี่ยนคือผมจะเล่นแต่หัวนะครับ เพราะว่าลำมันก็คือ 4 เดือนนี่มันก็คืองามเต็มที่แล้วนะครับ สูงท่วมหัวลิบ คือพันธุ์เฮาได้แล้ว แล้วเฮาก็เล่นแต่หัวนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเม็ดอีกนะครับ ปุ๋ยทางดินอีกนะครับ ปุ๋ยเม็ด 00-60 อีกนะครับ ผมจะพร้อมกันเลย แล้วก็คือฉีดปุ๋ยน้ำทีนี้นะครับ ผมจะฉีดไปแบบนี้แหละ บ่ทันพอเดือน 5 มื้อนะครับ มันผมนะ นี่ งามบ่ครับ แต่ส่วนบ่งามก็มีคือกัน บางทีมันย้ายให้พนักงานย้ายฝุ่นซอยนะครับ บางทีเขาก็บอกให้จั่งหนึ่ง บางทีเผลอแป๊บหนึ่งก็จั่งใดล่ะ <laughs> ก็คือว่าล่ะครับ บ่เป็นหยังครับผม มันมีวิธีย้ายขี้ไก่นะครับ แบบว่าให้งามเป๊ะ ให้งามเสมอนะครับ ก็ฝากพี่น้องไปเบิ่งนะครับ เข้าไปเบิ่งคลิปหลังๆก็ได้นะครับ ว่าเทแบบจั่งใดนะครับ จั่งซี้นะครับ สีดไปเลย ไปทีละสี่ร่องนะครับ ผมจะสีดไปทีละสี่ร่อง แต่ว่าเรื่องหญ้าก็ต้องกำจัดให้ดีคือกันนะครับ แม่นว่าสิงามแบบนี้ได้มันเดือนกว่า คือของผมนี่หญ้าก็แทบสิบ่มีนะครับ เพราะว่าผมสีดแต่น้อยนะครับ สีดหญ้าแต่น้อยนะครับ แบบว่าแตกเบี้ยใบสองใบจั่งซี้ ผมจะสีดเลย สีดยาอ่อนๆจั่งซี้นะครับ จั่งซี้นะครับ สีดไปเลย นี่ หม่องบ่ค่อยงามก็มีครับนี่ มันแต่เลยเข่านี่ก็มีคือกันนะครับ บ่แม่นว่าสีขนาดนั้นเบิดแปลง บ่แม่นว่าสิหาถ่ายแต่หม่องงามๆมาให้เบิ่งนะครับ นี่ เหลือมีอีกแล้วครับนี่ เป็นไดครับ แต่ก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นอยู่นะครับ เพราะว่าใบมันเริ่มกลางนะครับ คือมันกลาง สังเคราะห์แสงก็สิดีขึ้นนะครับ หัวมันก็สิดีขึ้นอยู่ดอก คันว่าเราปล่อยซะเลยจั่งซี้ บางทีนี่เป็นแล้ว ต้นข้างๆ บางทีก็ขยับมาอีกจั่งซี้นะครับ บางทีเอาตัวนี้แล้วก็มาดูดตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมสีดกันไว้คือเป็นให้มันเป็นแต่ซุมมันเป็นอยู่แล้ว เวลาเอาถอนพันธุ์เราก็คือตัดถิ่มเลยนะครับ ซุมนี้ก็คือเราบ่เอาเลยจั่งซี้นะครับ สีดเลย นี่นะครับ สีดทีละสี่ร่อง นี่นะครับ นี่ต้นหนึ่ง สีดแบบนี้เลยนะครับ ใส่ถังใส่รถ นี่นะครับ มาเบิ่ง ผมว่ามันก็ดีขึ้นนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ผมว่า อันนี้รอบสามแล้วครับ ผมสีดเนี่ย ว่ารอบหนึ่งรอบสองก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆครับผม แต่ว่าปีนี้นะครับ แปลงนี้ผมตั้งเป้าไว้ว่าจะเฮ็ดให้มันได้ไร่ละ 8 ตันนะครับ เพราะว่าปีกายมันถืกไร่ละ 6 ตันนะครับ แต่ว่าไอ้ขี้ไก่ผมก็บ่ได้ใส่หลายปานนี้นะครับ เพราะว่าปีกายใส่ไร่ละ 30 กระสอบเองนะครับ ปีนี้คือไร่ละ 50 กระสอบนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นจั่งใด ให้แม่นคลิปนี้มีคำตอบ ให้มันคลิปนี้ มีสาระนะครับ ผมหรือว่า พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ได้ความรู้นะครับ ถ้ามันมีสาระก็ ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยว จะได้ อัปโหลดคลิป ให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับว่า ต่อไปมันสิจั่งใดอีกนะครับว่าการเฮ็ดมันนะครับให้ประสบความสำเร็จเป็นจั่งใด นี่นะครับฉีดแบบนี้เลยนะครับ เปียกๆ นี่นะครับนี่เพียงข้อเลยครับมันเนี่ย สูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์นำนะครับ ขอบคุณครับ